สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ I Like Dogs ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเข้าค่าย คนดูน่าจะบอกไปว่า มึงเอาอีกแล้ว เอ้ยเอาน่า ทีนี้เป็นแบบถ่ายมานะฮะ ไม่ใช่แอนิเมชัน ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้ว ก็น่าจะมีเวลาทำอะไรมากขึ้น ที่บิดไปนานก็เพราะเรื่องเหนื่อยนี่แหละนะ ตอนสอบแม่งเสือกได้ไปรถแห่ แล้วก็ได้แบกพานฮะ แบกพานที่ผมยังโอเคนะ ยังปวดไหล่นิดหน่อย แต่แม่งโดนสาดน้ำด้วยเว้ย ไอ้เหี้ย กูนึกว่าสงกรานต์อะ สาดน้ำใส่ตู โอ้ เครียดเลย พอแล้ว พอแล้ว มันไม่ใช่รายการบ่นนะฮะ ถึงช่องนี้แม่งจะชอบบ่นก็เถอะนะ เฮ้ย ทำใจหน่อย <laughs> เทป 1 บันทึก ตอนนี้มาถึงที่เข้าค่ายแล้ว ก็ดูกระเป๋าหมวกเอฟกับกระเป๋าข้างหลัง ตอนนี้ของก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะ ไป เทป 2 ตอนนี้ผมก็มานั่งพักที่ไหนที่ ญาติทำไมว่าแม่งไม่สัมผัสเลย เสียงเมื่อกี้ที่ท่านได้ยิน ถ้าท่านถามว่ามันคือเสียงอะไร ผมบอกว่าเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ บันทึกที่ 3 เดินทำไมวะ แม่งตั้ง 4 กิโล
ไหคำ
อะไรครับ ตอนนั้นคือเดินเข้าไปฐานต่างๆนะฮะ นี่คือฐานที่ 2 ส่วนฐานแรกเป็นฐานกฎและคำปฏิญาณ มันน่าเบื่อผมก็เลยไม่ได้อัดนะ <laughs> ซึ่งฐานที่ 2 ก็ให้ล้วงไหนะฮะ ไหวัดใจ มันมีแต่ไหทองคำ ไม่ใช่ละ
คืนนั้น ที่จะฝัน หำ ฝันว่ามีเจ้าของไหมานั่งใกล้ๆ ไหพอดี
เอามือใส่ในไหได้ ระวังกัด
ไห
บักหล้า บักหล้า ถืกกัดเด้ ถืกปิงกัดได้ล่ะ
เขา
2,000 years.
แต่แม่งจ้าชิบหายเลย โคตรจ้า บันทึกที่ กูไม่รู้ว่าบันทึกที่เท่าไหร่ แต่เพิ่งอาบน้ำมา แล้วก็กำลังหุงข้าว ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้บันทึกสิ่งที่สำคัญไปก็คือฐานผจญภัยนั่นเอง ก็คือตอนนั้นผมกลัวเว้ย โทรศัพท์ตกน้ำไอ้เหี้ย คือมีฐานแรกอะ ผมเห็นแล้วแม่งไม่กล้าเอาโทรศัพท์ไปเลย ก็คือฐานแบบโหนเชือกอะ แล้วข้างล่างไม่มีน้ำ ตกเชือกก็คือจ๋อมแจ๋มเรียบร้อยมึง แล้วผมไม่ได้ตกเว้ย ผมโหนไปได้ แต่คนหลังๆก็โดนครูแกล้งนะฮะ ครูมาแกล้งแม่งฮาชิบหายเลย แต่ว่าดีแล้วครูมาตอนผมโหนเสร็จแล้วนะ
นี่นะครับ ปลาที่ผมจะทำนะครับ ก็มีลาบด้วย ส่วนโคตรปลานิลนะ ไม่มีโคตรใหญ่เลยนะ เพื่อนผมตกได้ อยากดูหน้าไหมฮะ <laughs>
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันก่อมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด ทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน ถ้าเธอได้เห็นก็คงใจเต้น นั่นคงเป็นเพราะแปลกใจ เพราะเขาคนนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างต่างกันนั้นแสนจะง่าย หน้าตาอะไรไม่ซ้ำเขานั้นก็ทำได้ตั้งมากมายเป็นเบนเทน เขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจ สู้พวกอธรรมและปราบสัตว์ประหลาด ไม่เคยจะกลัวและทนทานเกินคน เขาไม่ผ่านจะนำพิฆาตช่วยเราให้พ้นเบนเทน
Sulu Basika, Sulu Sembalu, Sulu Basika,
ชูไฟ ชูไฟ อย่าฟ้າວຈຸດ ຢ່າຟ້າວຈຸດ ชูไฟຂຶ້ນ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ ຊູລູນັ່ງລົງ ຊູໄຟຂຶ້ນ ຊູໄຟຂຶ້ນ ຊູໄຟຂຶ້ນ. ชูໄຟຂຶ້ນສູງໆ. ຢ່າຟ້າວຈຸດ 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 ຊູລູ. ຂໍສຽງຮຽກຊູລູອີກໜຶ່ງຄັ້ງນະ. ຢ່າຟ້າວຈຸດ ຢ່າຟ້າວຈຸດ ຢ່າຟ້າວຈຸດ.
ໂອ້ຍ
ເພງຍັງບໍ່ຈົບ ຢ່າຟ້າວຈຸດ ຢ່າຟ້າວຈຸດ. ສູງໆ ສູງໆ ຍົກໄຟຂຶ້ນສູງໆ. ສຽງພວກเรายังค่อย ซูลูจะไม่จุดไฟ ขอเสียงเรียกซูลูดังๆ อีกหนึ่งครั้ง ซูลู ซูลู จุดไฟ จุดไฟ จุดเข้าไป จุดเข้าไป ขอเสียงเรียกซูลูอีกหนึ่งครั้ง
ว้าย
อีกสามรอบ เต้นอ้อมกองไฟอีกสามรอบ ไป
Sulu Basika, Sulu Sembalu, Sulu Basika.
มาจากมองใดกลับไปมองนั้นสู้เลย ออกไปเลยออกไปเลยไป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 
1 hour later.
บันทึกที่กูไม่รู้ว่าบันทึกที่แล้ว กูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยกูอยากนอน 4 ทุ่มแล้วปล่อยกูไปเถอะ
12 o'clock midnight.
แม่งขออนุญาตนอนก่อนละ
The next day.
ตี 5แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะซึ่งเสลิมสลืออยู่ แม่งนอนเที่ยงคืนแม่งตื่นตี 5เยี่ยม
ขวา
นี่คือไก่บริหาร
ขวา
เฮีย
ขวาซ้าย
ตอนตี 5
ขวา
ตอนนี้ก็รวมแถวเตรียมเลิกกองก็จะกลับบ้านแล้วล่ะนะ จะได้กลับไปนอนตากพัดลมสักทีแม่งเหนื่อยกูนั่งรออะไรอยู่เนี่ย นั่งตากแดดไอ้เหี้ย ต้องรอพอออกมาแล้ววะ บันทึกสุดท้าย เป็นบันทึกที่ผมทำการกลับบ้านใช่ แล้วแม่งไอ้เหี้ยกูรอครูตั้งนานเว้ย
เรียบร้อยนะคะห้ามลงเหลือไว้โดยเฉพาะกางเกงใน นะคะโดยเฉพาะกางเกงในอย่าเหลือไว้นะลูก พรุ่งนี้นักเรียน170
แล้วกูต้องรอครูแบบพูดทีละคำแบบขอ ให้ ทุกคนอะไรทำไมไม่แบบขอให้ทุกคนอะไรแบบเนี้ยไอ้ที่ผมพูดเอาหมาก ทุยเอาปากใส่ไหมเกินไปไหม เอาเป็นว่า กูจะกลับบ้านแล้วนะอันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยเทปสุดท้าย รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้กูจะมาเมื่อไหร่
เอานะครับตอนนี้
ลมเย็นๆเรามาเล่นชักว่าว
ตอนนี้เราก็จะจบ มีการศึกษา
สองมสอง
เฮ้ย ภาคเรียนที่2เป็นไง
บอันนี้เราไปจบมสองนี่
มสองแล้วครับ
ตอนแก่
ตอนนี้เราก็มสองแล้ว
ตอนแก่กูจะมาดูคลิปนี้
เอ้
ตอนกูจะมาดูคลิปนี้
เราจบมสองแล้วครับเย้เย้เย้ เย้
เอาละคลิปก็มีประมาณนี้นะแค่นี้แหละไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะพอใจกันหรือเปล่านะที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานใช้ได้เลยแหละแต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็ Goodbye ครับ